สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ งวดประจำวันที่1เนาะ วันที่1มกราคมก่อนอื่นเลยก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคลิปเลย สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรงแตก3ตัวตรงเย็นนี้นะคะ ในตารางเนาะ ในตารางแล้วก็รอบปกตินะคะ เลขหลานก็ได้น้อยชุดดีนะคะ เลขหลังช่วงนี้ก็เลขตามตูดนะคะ ถือว่าเลขตามตูดเลยนะคะ ก็ไปพินิจพิจารณากันดูค่ะ มีช่วงเข้าช่วงหลุดนะคะ ทุกคนถ้าเข้าแอดก็ดีใจด้วยเด้อ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทาง เพิ่มพลังก่อน ฮานอยรวมนะคะ ฮานอยรวมเมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอ้ปังอยู่นะคะ 567 นะคะ วันนี้แอดก็กลัว 567 มาอีกค่ะทุกคน วันนี้แอดรู้สึกชอบ 56 ถึงเลย แต่ว่าก็ไปตัวใหม่แล้วนะคะ ถ้า56มานี่ จักจะยังไงละจักจะซื้อไม่ซื้อพิจารณากันดูก่อน รู้สึกชอบส่วนตัวนะคะ แต่ว่าเม็ดเดียวก็เอาตัวอื่นขึ้น ร้ายใจจังเลย 567 แอดว่ามันยังน่าจะเดินอยู่สวยดีนะคะ มาดูกันนะคะ เมื่อวานนี้ก็แตก3ตัวในตารางนะคะ 5 6 7 1 ไม่มานะเสียดายนะคะ ที่จริงแอดเอา0ขึ้นนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น1ดูซิเนี่ยดูดวงตัวเอง ก็เมื่อวานนี้ก็ปังกันไปนะคะ 37 ไม่รู้ว่าใครได้ไหมนะคะ นอยกิจเนาะ365 ได้เฮกันไปเลยนะคะ 373 นะคะ ก็ได้กรีดได้การ์ดกันไปนะคะ ใครวินในตารางนะคะ แต่เสียดายที่ไม่ได้ 758 ไม่ได้ 053 นะคะ ถ้าเอา 8 ใส่หรือว่าเอา 0 ใส่แทนนี่ยังจะได้เฮอีกหนึ่งหน่อยนะคะ เพราะถ้าแอดเห็น 8 หรือว่าเห็น 0 บางทีแอดอาจจะจับ 035 ให้หรือ 785 ให้อย่างนี้เนาะ ถ้าไม่เห็นก็ไม่จับค่ะ เพราะในตารางบางทีเราต้องเอาตัวที่เราเห็นนะคะ บางทีนึกไม่ออกค่ะ เมื่อวานนี้ 53 เลิศมากเลยนะคะ 53 มา 3 หวย อ๋อ 435 นะคะ 435 ไปแตกสามัคคีเนาะ <coughs> เมื่อวานนี้ปัง ปีใหม่แล้วนะคะ พูดแล้วแอดก็ยังไม่ได้เปิดดวงเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ 435 ในสามัคคีเนาะ ปีใหม่แล้วยังไม่ได้จุดธูปเปิดดวงไอ้นี่เลยค่ะ เมื่อคืนนี้ว่าจะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ โอ้ ไปเฝ้าแต่หมา เอามาดูนะคะเมื่อเม็ดเดียวมา0609จริงด้วยนะคะมาตัวแทนค่านะคะ มาตัวแทนค่า สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ว่าจะทำให้วันนี้นะคะสูตรใหม่ว่าจะทำให้วันนี้ดันกระดาษไม่พอค่ะเอารอวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ07นะคะ07เข้าไปที่ VIP เนาะ09เข้าไปที่พิเศษ49เข้าไปที่กาชาดแล้วก็กิจนะคะอันนี้ไม่มีตัววิ่งลูดนะคะ ไม่มีตัววิ่งลูดให้นะคะถ้าตัววิ่งลูดก็ถ้า9เมื่อวานนี้9ก็มาเยอะเนาะ โอ้เมื่อวานถ้าเอา09เป็นตัววิ่งลูดก็เลิศเหมือนกันนะคะ5 5 6ก็เลิศเอ้าลืมติ๊กนะคะ5เมื่อวาน5ก็มาเยอะเอ๊ะแต่เมื่อวานนี้6ไม่มาเนาะมา7นะคะ5 1 2 3 5มา7 7นี่มา2 6ไม่มาอ้าววันนี้ไม่ใช่6จะมาสมมติ เมื่อวานนี้6ไม่มา เอามาดูวันนี้นะคะวันนี้ปีใหม่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ เห็นชัดนะคะเห็นชัดทุกคนนะคะแอร์ก็ไม่อยากจะย้ายกล้องเยอะนะคะเพราะว่า ทุกคนจะลายตา มาดูกันนะคะเด่นแอดอยู่ที่012ถือว่าต่ำมากนะคะทุกคน012 012นะคะ ใจมันชอบ04อยากรูด04นะคะ012นะคะวิ่งรูดแอดให้ตัวหน้าอยู่แล้วนะคะ01นะคะวิ่งรูดแอดให้ตัวหน้าอยู่แล้ว01 04 05 06นะคะ14 15 16 24 25 26นะคะเป็นตัวเจาะของ0เป็นตัวเจาะของ1แล้วก็เป็นตัวเจาะของ2นะคะเม็ดเดียวให้ไปที่857นะคะรู้สึกชอบ57นะคะก็เลยเอาหลักร้อยใส่8นะคะ แอดรู้สึกชอบ57 56นะคะแอดก็เลยเอา8ใส่นะคะ857 856นะคะ856ได้เขียนไหมเนี่ย เอา856ไม่ได้เขียนซะด้วยสิเอ้าเผื่อมีคนชอบด้วยเนาะ856รู้สึกชอบเลยค่ะ56มันมีในตารางด้วยนะคะ อันนี้รู้สึกชอบส่วนตัวเฉยๆนะคะ เสียงเบาๆเนาะทุกคนบอก แอดไม่มีแรงค่ะ แอดเมื่อย มาดูในตารางนะคะ0251469นะคะ0251469 012 016 052 056นะคะ042 0 012 016 052เฮ้ย412 416 452 456นะคะอันนี้เป็นตัวในตารางนะคะทุกคนก็ดูเลยนะคะอันนี้เป็น8ชุด8ตัวปากกาสีดำที่แอดจับให้นะคะอันนี้คือตามสูตรไม่มีกำหัวไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้คือตามสูตรเลยนะคะ รอบนอกตามใจฉันนะคะแล้วก็ตัวแปลงนะคะเห็นหัวเยอะๆไม่ต้องตกใจค่ะเอาตัวที่ชอบทุกคน มันก็ไม่ได้เข้าทุกอันนะคะแอดชอบตัวไหนแอดก็จับให้นะคะบางทีก็จับในตารางให้นะคะ ใครที่ชอบด้วยก็จัดค่ะ3ตัวช่วงนี้แตกยากค่ะ069 009พวกนี้เป็นตัวแปลงของพวกนี้หมดเลยนะคะ เป็นตัวแปลงของ3ตัวนี้นะคะนี่ค่ะตัวแปลงของหวยถือว่าสำคัญเลยก็ว่าได้เพราะว่า มาบ่อยค่ะแต่ก็นานๆที นานๆมาที เอาไปพิจารณากันดูอันนี้แอดดักตัวเมื่อวานของหลานไว้นะคะดักตัวเมื่อวานของหลานไว้เพราะว่ามันชอบตามตูดนะคะนี่ แอดก็เลยดักไว้นะคะเผื่อทุกคนเห็นทุกคนจะได้อ้าว ตัวเมื่อวานนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเผื่อชอบนะคะตัวเน้นของนางเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่31นะคะ3163อันนี้ก็ไม่ได้ทำ3ตัวให้ด้วยสิ3163นะคะถ้าทำ3ตัวก็เหมือนพวกนี้แหละค่ะ936 663 993 336 339นะคะอันนี้335ก็ไม่ได้ยกยอดมานะคะ ถ้าชอบ3ตัวก็ลองไปหยิบจับดูนะคะเพราะว่าช่วงนี้หวยตามตูดนะคะแต่เราก็ไปตัวใหม่แล้วเนาะ แต่วันนี้นางให้มีแต่ศูนย์ทั้งนั้นเลยนะคะมีแต่ศูนย์ทั้งนั้นเลยเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะมีชนกันก็คือ04นะคะ ชนกันกับแอดก็คือ04ตัวเดียวหรือเปล่า จำไม่ได้04 01 03นะคะ มีตัวเดียวนะคะ ที่แอดดอกจันให้เนี่ยคือ04นะคะ1619นี่เม็ดเดียวเมื่อวานนะคะแอดก็เลยดอกจันไว้ให้นะคะทุกคน24นี่รู้สึกชอบและเลขพศด้วยเนาะพศ2024เขาจะปล่อยไหมคะ ต้องได้เห็นเลขแอดละค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้35มานะคะวันนี้ก็ต้องได้เห็นละ เพราะว่าเมื่อวาน35มาแล้วนะคะ35มาโหดมาก เมื่อวาน35มา3นอยเลยนะคะเลิศมากวิลิสมาละมีทุก35เรามีทุก35นะคะยกเว้น035ว้าน่าเสียดาย นี่แหละค่ะมันเฉียดดีดีเนาะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูน้อยแยกช่วงนี้น้อยปกติเด้งกระหน่ำเลยเนาะเด้งหลายวันมากนะคะก็ดีใจด้วยนะคะคนที่ตามอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะน้อยแยก น้อยแยกทำไม่ผ่านแบบว่า7น้อยเลยนะคะ อาจจะเข้า6น้อยบ้าง5น้อยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ยากอยู่นะคะฮานอยขนาดฮานอยแยกนะคะเมื่อวานนี้ก็ดาวเมื่อคืนดาวีนี่ก็ขออภัยเลยนะคะสำหรับคนที่ไปด้วย คืนนี้แอดก็จะไปตามสูตร หลานสูตรมากตายเลยค่ะ หลานก็ตายนะคะตายทั้งน้าทั้งหลาน อยู่ที่ช่วงจังหวะดวงแล้วก็สูตรหรือเปล่าเนาะ บทจะเข้าก็เข้าแบบกระหน่ำเลยนะคะ พอไม่เข้าก็หายไปเลยเนาะ ทุกคนชอบก็พินิจพิจารณาดูแต่แอดก็ว่าสวยอยู่นะคะ 01 นี่เป็นเลข 01 นี่เป็นเลขวันที่เดือนเลย ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยให้เราไหมนะคะ โอกาสถือว่ายากอยู่นะคะ เพราะว่าแต่ก็ไม่แน่นะคะ ทุกคน มันอาจจะเผลอมาสักหน่อยอย่างเงี้ยเนาะ วันที่ 1 เดือน 1 พ.ศ. ใหม่นะคะ ไม่รู้จะปล่อยไหม หวยไทยเลขดับนะคะ ใครที่รอหวยไทยเลขดับก็รอกันเด้อ เดี๋ยวแอดทำให้นะคะ ตั้งปีใหม่ก่อน พรุ่งนี้ก่อนนะคะ <laughs> เผลอๆอาจจะวันนี้ลงให้นะคะ สายที่รอเลขดับนะคะ ทุกคนรออยู่เนี่ย เดี๋ยวทำให้วันนี้เลยก็ได้เนาะ สูตรลาวพัฒนานะคะ แอดก็ใช้อันเดิมนั่นแหละค่ะ วันจันทร์ วันนี้ไม่น่าจะออกเนาะ วันนี้หวยลาวพัฒนาไม่ออก ยังไงตอนเย็นก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ต้อนรับปีใหม่กันเนาะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ 3 ตัวตรง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตาม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นแนวทางที่เฮงที่ปังวันแรกของปีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ